บีบหัวใจคนดู คริสติน่า แชร์โมเมนต์น้องวาเลนติน่าลูกสาว นั่งสวดมนต์ภาวนา ให้พ่อเอสหายเป็นปกติ เข้าสู่วันที่ สิบห้า แล้วที่พระเอกนิสัยดี เอสกันตพงศ์นอนรักษาตัวในห้องผู้ป่วยวิกฤต หลังวูบหมดสติกลางงานดีเบตเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา และระหว่างจนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนั้น เอสหัวใจหยุดเต้น ต้องทำ ซี พี อาร์ รวม สี่สิบห้า นาที แพทย์ระบุว่าเอสนั้นมีอาการหัวใจอักเสบ แต่ยังไม่สามารถหาสาเหตุที่แน่ชัดได้ ต้องดูอาการแบบวันต่อวันเพราะหลังเข้ารับการรักษาร่างกายนั้น เอสตอบสนองต่อการรักษา แต่อาการยังอยู่ในภาวะวิกฤตตลอด ขณะที่คริสติน่าภรรยา และลูกสาวน้องวาเลนติน่าก็มาเฝ้าดูอาการข้างเตียงไม่ห่าง ในช่วงเวลาที่สามารถเยี่ยมได้ พร้อมทั้งยังคอยภาวนาอธิษฐานให้เอสกลับมาเป็นปกติในเร็ววันโดยล่าสุดค่ะ คริสติน่าภรรยาเอสได้โพสต์คลิปวิดีโอเผยให้เห็นภาพที่น้องวาเลนติน่าลูกสาวกำลังนั่งสวดมนต์อธิษฐานให้คุณพ่ออยู่บนรถด้วยความตั้งอกตั้งใจ ทั้งนี้ได้ระบุแคปชั่นที่มีความหมายในภาษาไทยว่า หลังจากวันอันยาวนานในโรงพยาบาล ตอนขับรถกลับบ้าน วาเลนติน่าก็เริ่มสวดมนต์ขึ้นเอง เทพธิดาตัวน้อยของแม่ คุณสอนลูกมาดีเหลือเกิน กลับมาทำแบบนั้นอีกนะ ลูกกำลังภาวนาให้มันเป็นจริง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ